สวัสดีค่ะ อันนี้ช่อดอกไม้นะคะสำหรับ แสดงความยินดีหรือไม่ก็รับปริญญานะคะ หรือวันเกิด แต่ว่าโทนของเราก็จะเป็นสี เหลือง ดอกไม้ตัวนำจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีสันต่างๆ ที่คิดว่า ไม่น่าจะเข้ากันแต่ก็ไปด้วยกันได้อยู่นะคะ ใส่สีพีชให้นิดนึง แล้วก็มีสีชมพู ห่อด้วยผ้าสี เป็นแดงเบอร์กันดี้ที่แบบ เข้มๆหน่อยอะ คล้ายๆสีเลือดหมูอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวผูกโบให้นะคะนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ผูกโบ เพิ่งทำเสร็จนะคะ สนใจสินค้าของร้านขวัญรินนะคะ เข้าไปดูได้ทางเพจและ IG มีเพจ มี IG มี TikTok แล้วก็มี Google เข้าไป search ได้นะคะ KWANRINS สิงคโปร์นะคะ อันนี้คือ สำหรับรับปริญญาแสดงความยินดีวันเกิดวันครบรอบ ต่างๆอะไรอย่างนี้ได้หมดค่ะ พวกนี้มีของแถมทุกอันนะคะ จะเป็นการ์ดของแถมที่เป็นแต่ว่าให้ลูกค้าเขียนเองนะ แม่ค้าเขียนไม่ได้จ้า แม่ค้าลายมือไข่เขี่ย ลายมือไม่สวยนะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เราเขียนให้จริงๆก็คือเราพิมพ์ให้นะคะ แต่ใช้เวลานิดนึงต้องแบบไม่รับเป็นงานด่วน ถ้าเกิดเป็นงานพิมพ์อะค่ะ พอรับเป็นงานด่วนแล้วเดี๋ยวหัวใจจะวาย นะคะ แล้วก็ อยู่ข้างกันตัวนี้ยังไม่ได้ผูกโบเสร็จแล้วเหมือนกันถ่ายรูปไว้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ ลงสินค้านะคะ ตัวนี้เป็นช่อบูเก้สีครีมขาว สีขาวครีมพีช เดี๋ยวนะ ลิ้นพันกันแป๊บหนึ่งสีครีมขาวพีชนะคะ ช่อก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย โอเค อันนี้ให้ดูแค่2ช่อนะคะสำหรับเปิดร้านวันนี้